ายดีศรีสะเกษมื้อนี้พาพี่น้องมากินปิ้งไก่ห้วยทับทันพี่น้องเอ้ยอยู่ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนี่ล่ะนี่ล่ะมากินปิ้งไก่ไก่ย่างไม้มะดันห้วยทับทันพี่น้องเอ้ยมีทั้งไก่เป็นโต้นี่เป็นโต้นี่เป็นโต้ใหญ่ๆแล้วก็มีทั้งตับทั้งไตมันพี่น้องมีเบิดมีเบิดนี่ครับเออมีทั้งเป็นปิ้งปีกปิ้งหมูก็มีพี่น้องอันนี้หมกหมูนี่ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ร้านสมคิดไก่ย่างนะครับพี่น้องอยู่อำเภอห้วยทับทันครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องโอ้ปิ้งไตไก่เป็นตาแซ่บแท้นี่ อันนี้เป็นโตเป็นโตโตเอฟๆอันนี้เนาะเออนี่ก็มีขามีน่องมันพี่น้องนี่ผ่านมาทางอำเภอห้วยทับทันครับพี่น้องครับก็แวะมากินปิ้งไก่แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องเลยแวะมาโหลดเด้อนี่ครับนี่นี่โอ้นี่นี่นี่นอกจากมีปิ้งไก่แซ่บๆกับศรีสะเกษก็มีทุเรียนภูเขาไฟนำเด้อเออแซ่บๆ